สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวรองเท้า On นะครับรุ่น Cloudsurfer และ Cloudsurfer Next นะครับว่าใครเหมาะกับรุ่นไหนมากกว่ากันนะครับผมเริ่มที่การเดินใช้งานทั่วไปนะครับของ Cloudsurfer ตัวธรรมดาเนี่ยครับก็จะให้ความรู้สึกที่นุ่มเด้งครับสบายมากครับส่วน Cloudsurfer Next เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่กระชับแล้วก็แน่นหนึบขึ้นมามากกว่า Cloudsurfer ตัวธรรมดานะครับ หากใช้งานเดินทั่วไปนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบ feeling เลยครับผม แต่ถ้าเดินมากกว่า 19,000 ต่อวันนะครับ ผมก็ให้ Cloudsurfer ตัวธรรมดาชนะนะครับ เพราะว่าสบายกว่าครับผม ถัดไปเป็นการวิ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบนุ่มเด้งนะครับ ก็ยังเชียร์ Cloudsurfer ตัวธรรมดามากกว่านะครับผมแต่บางจังหวะอาจจะรู้สึกว่ายวบนะครับ ส่วน Cloudsurfer Next นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบความกระชับความแน่นนะครับผมทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละคนนะครับ ถัดมามาดูราคาที่ญี่ปุ่นก่อนนะครับ Cloudsurfer Next นะครับ ราคา 18,700 เยนนะครับ หรือประมาณ 4,300 บาทนะครับ ส่วน Cloudsurfer ตัวธรรมดานะครับ ราคา 19,580 เยนนะครับ หรือว่าประมาณ 4,500 บาทครับผม เมื่อเทียบราคาแล้วนะครับ 2 รุ่นเนี่ยนะครับ ราคาพอๆกันเลยครับผม มาดูราคาหน้าเว็บกันบ้างนะครับที่ไทย ตอนนี้ Cloudsurfer Next นะครับอยู่ที่ 6,200 บาทนะครับ ส่วน Cloudsurfer ธรรมดานะครับ ตอนนี้มีโปรลดอยู่ 20%นะครับ 5,280 บาทนะครับ ส่วนใครที่จะซื้อ Cloudsurfer ธรรมดานะครับ ก็แนะนำให้พิจารณาตัว Cloudsurfer 2 ที่ออกมาใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้ราคา 6,600 บาทนะครับที่ไทย
สวัสดีครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกของ Cloudsurfer ก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ซึ่งส้นเท้าเนี่ยก็จะมีลักษณะค่อนข้างสูงนะครับ ใครที่ไม่เคยใส่ Cloud รุ่นนี้ครับ ก็จะไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ครับ เพราะว่าส้นเนี่ยครับมันมีความสูงที่ค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนถัดมานะครับก็เป็นเชือกรองเท้านะครับ ก็รูปร่างลักษณะแบนนะครับ ก็ถือว่าวัสดุโอเคใช้ได้ครับผม ส่วนตรงนี้เป็นตะข่ายนะครับ ก็ระบายอากาศค่อนข้างโอเคครับ แล้วก็ถือว่าไม่ได้ทะลุนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นมีตะข่ายข้างในซับอีกชั้นหนึ่งครับผม ถัดมาเป็นบริเวณพื้นเท้านะครับ ก็อันนี้ผมใช้งานค่อนข้างเยอะแล้วครับ มันก็เลยค่อนข้างสึกหรอไปพอสมควรครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับพื้นรองเท้า ส่วนด้านในนะครับ ก็ตัวลิ้นรองเท้านะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างหนานะครับ ผมชอบตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือมันค่อนข้างหนาแล้วก็นุ่มครับ เวลาใส่เดินนานๆเนี่ยก็คือไม่ค่อยปวดเท้าสักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะ support ได้ดีครับในตรงหูรองเท้าด้านบนตรงนี้นะครับ ส่วนบริเวณด้านในครับ ก็มีโลโก้ Cloud ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรง เขาเรียกว่าอะไรอะส้นเท้าครับ ตรงเนี้ยก็คือค่อนข้างหนานะครับ หนากว่า Cloudsurfer Next ครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะว่าจุดต่างตรงนี้ครับมันแตกต่างกันยังไง แล้วก็จุดที่ต้องระวังในการใช้ Cloud รุ่นนี้ครับ ก็คือ เวลาใช้งานเนี่ยก็แนะนำให้ใส่ถุงเท้า หุ้มข้อขึ้นมาเนี่ยครับ เพราะว่าถ้าคุณใส่ถุงเท้าข้อสั้นเนี่ย บริเวณส้นเท้าเนี่ยครับมันจะมาเสียดสีกับ ส้นรองเท้าตรงนี้ครับทำให้มันฉีกขาดแบบนี้ครับ ซึ่งคู่นี้ผมใช้มา ปีกว่าแล้วครับ มันก็เลยค่อนข้างเยินหน่อย ครับ นี่ก็เป็นอีก มุมนะครับสำหรับ Cloudsurfer ครับผม ก็ รูปทรงก็คือถือว่าโอเคครับผม ถัดมานะครับก็เดี๋ยวเราพาไปดู Cloudsurfer Next ครับ อันนี้เป็น ตัวใหม่ ที่ ออกมาอีกรุ่นหนึ่งครับผม ซึ่งผมซื้อมาสีขาวนะครับ ก็อันนี้ก็ใส่ใช้งานจริงแล้วครับ ก็มีรอยเปื้อนเล็กน้อยครับผม สังเกตดูว่าบริเวณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พื้นของรองเท้าครับ มันจะมี ความ slim หรือ ความเตี้ยครับ น้อยกว่าตัว Cloudsurfer ปกติ ก็เหมาะสำหรับ สายซิ่งนะครับ รุ่นนี้ อันนี้ก็เป็นพื้นครับ ก็ดู แล้วเนี่ยก็คือเพิ่มความเสียดทานมากกว่าตัว Cloudsurfer แรกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับพื้นรองเท้า ถัดมาก็คือเชือกรองเท้าครับ ตัวนี้ก็ ผมชอบ texture หรือวัสดุของตัวนี้มากกว่านะ ก็คือมันจะดูแบบว่าเป็นป่องๆ ไม่แบนเท่าตัว Surfer แรกครับผม ถัดมาก็เป็นตะข่ายครับ ตะข่ายตัวนี้ก็ ไม่ทะลุเหมือนกันนะครับ ไม่ทะลุเหมือน Surfer ตัวแรก วัสดุค่อนข้างดีเลยครับ เป็นผ้า แต่ว่าพอใช้ไปนานๆก็เปื้อนเหมือนกันหมดครับผม สีขาว ครับ รุ่นนี้ผมให้แบบ feel เหมือนรถสปอร์ตครับ มันก็จะดูแบบ slim ขึ้นมา ตัวพื้นรองเท้าเนี่ยก็คือจะ slim ขึ้นไม่สูงเหมือนกับ Cloudsurfer ปกติตัวแรกนะครับ ถัดมาก็คือมาดูภายในนะครับ ก็คือ ตัว ลิ้นเนี่ยมันจะบางกว่า ตัวลิ้นเนี่ยครับ ตัวลิ้นเนี่ยความหนาความบางเนี่ย มันจะบางกว่าตัว Cloudsurfer ตัวแรกครับ ซึ่งถ้าเดินไปนานๆเนี่ย เกิน 19,000 ครับ ผมมองว่า Surfer ตัวแรกเนี่ยมันจะ support ดีกว่า เพราะว่าทั้งลิ้นตัวนี้แล้วก็ ตัวส้นเท้าตัวนี้ครับ มันจะนุ่มแล้วก็หนากว่าครับ สำหรับ Surfer Next เนี่ย มันจะบางกว่าครับผมสังเกตตรงนี้ครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับถ้าใครใส่ข้อสั้นเนี่ย ส้นเท้าเราไปเสียดสีบริเวณเนี้ยครับก็จะขาดได้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังสำหรับคนที่ ซื้อใหม่ครับระวังนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้มันเป็น Cloudsurfer Y ครับผมก็คือ Y ก็คือเหมาะสำหรับคนเท้ากว้างครับ จริงๆก็อยากให้ทุกท่านไปลองนะครับว่าจะซื้อตัว Surfer Next ธรรมดาหรือ Surfer Next Y แต่ผมใส่ Y แล้วเนี่ยมันสบายกว่าตัวไม่ Y ก็เลยเลือกตัวนี้มาครับผม ก็ รูปทรงประมาณนี้ครับ